โอเค นี่ก็รีวิวสั้นๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นดาบสปริงที่เข้ามาใหม่นะ เหมือนกับดาบของ เคนชินนะ เห็นไหมเป็นทรงเดียวกันเลยนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามหนัง แต่นี่จะเป็นงานของลูกค้านะครับ ลูกค้าให้รับคมเพิ่มนะครับ อันนี้ก็รับคมเพิ่มให้นิดหน่อย นะรับคมฟรีนะครับ ผมจะไม่รับแบบ กริบเกินไปนะครับ เอาไว้ฟันไม้ได้นะครับ นี่นะ แต่รับรอง สบายสบายนะครับ บาดเจ็บ นะ บาย นะ ดูรอยตัดสวยเนียนกริบคมเจี๊ยบนะครับ ตัวนี้ก็สปริงตัวมาใหม่ พิเศษฮาบากิ 2 ชั้นนะครับ เห็นไหม ถอดได้ ถอดออกจากกันได้นะ2ตัวนี้ อันนี้ชั้นแรก อันนี้ชั้นที่2ถอดแยกกันได้ ตัวนี้ 3,200นะครับ ของจะหมดแล้ว มีมาไม่เยอะนะครับ ตัวนี้งานดี มีเขาควายกันกระแทกด้วย เห็นไหมนี่ท้ายฝักด้วย งานดี